สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 น้อมรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยครับ สมเด็จย่าเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 ครับ เมื่อครบ 100 ปี วันพระราชสมภพ องค์การยูเนสโกประกาศรับรองให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญของโลกครับ พระองค์สวรรคตเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2538 ครับ ปวงชนชาวไทยน้อมรำลึกถึงพระองค์ ในฐานะที่เป็นองค์แม่ฟ้าหลวง พระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสองรัชกาล คือรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ครับ นี่คือยอดของมารดา เป็นสมเด็จย่าของแผ่นดินครับ